ที่จะทำให้ ระบบ
ห้วยไร่อารีน่า
ว่าณตอนนี้
ปีนี้ฉันแค่ขอผ่านอะไรกันเนี่ยดู
นะครับก็อาจจะทำให้ระบบ
อยู่ใกล้บ้านฉันแต่ไม่เคยมาเห็นบรรยากาศนี้เลย
ความเป็นประชาธิปไตย
ปีนี้ก็เหมือนเดิมไม่ได้จอง
ที่หลาย ๆ คนเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ก็คือพื้นที่ที่ติดอยู่กับแนวชายแดนกับกัมพูชาก็ห่วงกันว่าการเลือกตั้งจะมีปัญหาหรือเปล่า เราเลยมีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะ กับพื้นที่ของ
โอ้ยนี่ไงว่าจะจัดอยู่
ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวย
คนจัดแทน
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ผ้าครามกับกางเกงยีน
ประวิตรก้อนทองดีอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณณัฐพัฒน์คุณธนงศักดิ์ครับ
ค่ะมีมีมีโป้งป้างอะไรบ้างไหมคะตอนวันนี้
ไม่มีนะปกติครับเรียบร้อยดีครับ
ค่ะบรรยากาศเรียบร้อยนะคะหน่วยเลือกตั้งก็ก็
อาหารพอกินไหมเนี่ยดู
เลยนะคะ
ไม่มีครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยตรงนี้คือเรามีการเตรียมความพร้อมได้บ้างครับ
งดการลงคะแนน
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
ประมาณล้านห้าครับ
เยอะอยู่นะ
ครับ
แล้วเป็นไงครับในการออกมาใช้สิทธิ์ณตอนนี้เบื้องต้นรายงานมาเป็นไงครับ
ครับแต่ละพื้นที่เท่าที่ได้รับรายงานมาก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับก็ตื่นตัว เลือกตั้งนะครับก็เมื่อเช้าก็บรรยากาศก็เป็นไปไปอย่าง
ครับอย่างกรณีแบบนี้เราจะดูที่เจตนาทำผิดกฎหมาย
ขึ้นขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
เพราะว่าโทษของการฉีกหรือว่าทำลายบัตรเนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันนะจำคุกไม่เกินห้าปี
ก็มีการปรับนะครับก็มีการปรับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสืบสวนสอบสวนที่จะตอบ
พนักงานสืบสวนสอบสวนนี่คือของกกกตเหรอคะ
ตำรวจ
ของตำรวจ
ตำรวจในพื้นที่ครับ
ค่ะที่ที่อุบลราชธานีนี่เขตไหนนี่ดูคึกคักเป็นพิเศษค่ะ
คึกคักทุกเขตครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยแสดงว่าคนตื่นตัวใช่ไหมประชาประชาชน
คึกคักทุกเขตครับผมนำเรียนไปแล้วว่าทุกๆเขตที่รายงานมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับบรรยากาศเป็นความคึกคัก
ครับ คือเป้าหมายในการออกมาใช้สิทธิ์ซึ่งทางท่านประธานกกตนะท่านวางไว้ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ของการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับเป้าหมายของทางจังหวัดอุบลราชธานีเราวางไว้ไหมครับว่าเท่าไหร่ไหนบ้างครับ
ของอุบลราชธานีก็จะตั้งเป้าไว้มากกว่าส่วนกลางนิดนึงนะครับคือผมตั้งเป้าไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ แนวโน้มตอนนี้เป็นไปได้
ก็ก็มันตอนนี้มันยังเช็คไม่ได้ มันยังเช็คไม่ได้
คือถ้าเทียบกับปีหกหกล่ะคะ
คนมาดูคอนเสิร์ตเนี่ยไปเลือกตั้งเนาะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกมีออกมาใช้สิทธิ์
ตรงหน้า
ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
คือคือผมก็ติดตามจากการรายงานเดินการเป็นไปตามปกติ
สวยจังเลยต้นไม้ต้นนี้
คือตาม
อ่า
ว่าจะ
ถ้ามีหลายต้นจะสวยมากเลย
เจ็ดนาฬิกานะค แล้วถ้าเกิดว่าในช่วงการปิดหีบเนี่ยมีคนต่อคิวขอใช้
เออก็ต้องถ่ายรูปหนีมันดิ
บ้านค่อยก็งามอยู่เด้อ
สิทธิ์ คนที่มาขอใช้สิทธิ์เนี่ย
นี่ต้องถ่ายรูปหนีหน้า
ยังมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงเลือกตั้งต่อไปได้หรือไม่ครับ
หน้าลง นี่
จะมาก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาหรือเปล่า
ครับ
ถ้าภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากรรมการประจำหน่วยเขาก็จะดูนะครับแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในบริเวณหน่วยเลือกตั้งนะครับบุคคลที่มาหลังจากเวลา
นี่นิ่ง
สิบเจ็ดนาฬิกานี้ก็ไม่ได้ลงคะแนนครับ
นิ่ง
คนที่มาก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาเพื่อมาแสดงตนเพื่อที่จะ ยืนยันว่าตัวเองจะใช้สิทธิ์ก็ได้ลงคะแนนทุกคนครับจะเป็นก็เวลาเท่าไหร่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก็ถือว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาก่อน
ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ก่อนงานเย็นนี้
อันนี้เป็นมาตรฐานเหมือนกัน
เยอะ
เลือกตั้งเลยหรือเปล่า
กฎหมายนะเป็นกฎหมายครับ ทุกหน่วยเลือกตั้งปฏิบัติเหมือนกันครับ
ค่ะก็มีอะไรอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ยังไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตรงนี้ไหมคะฝากไว้เป็นทิ้งท้ายค่ะ
หอมม่วนอีกตอนเย็น
ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ผู้เป็นผู้มีสิทธิ์ทุกท่านนะครับท่านใดที่ยัง
คนที่แถวนี้เขาก็ไม่โทษมันจราจรติดขัด
ทำภารกิจอยู่นะครับหรือว่าประกอบ
คนก็จะมาดูคอนเสิร์ต
ภารกิจธุรกิจภารกิจส่วนตัวอยู่ยังไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตอนนี้ก็เหลือเวลา
ไม่จ้างตำรวจมัน
โอ้
อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ
โอ้
ก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีและก็พี่น้องทั่วประเทศนะครับว่า
อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือไปนอนพักผ่อน เพื่อเอาแรงมา
ขอให้ทุกท่านนะครับได้ไปใช้สิทธิ์
กรี๊ดกรี๊ดตอนเย็นนะคะเน
เลือกตั้งสสนะครับแล้วก็
ี่ ย
ออกเสียงประชามติอย่างพร้อมเพรียงกันครับเพื่อกำหนดอนาคตของประเทศไทยครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านผอ.
คนเดินทางสัญจรผ่าน
ประวิตรก้อนทองดีผู้อำนวยการสำนักงาน
นี่แหละ
ดูบรรยากาศเลยนะตอนนี้ก็คือยัง
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะขอบคุณมากค่ะ
รถยังพอเคลื่อนขบวนได้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็จะสังเกตได้ว่าในเขตพื้นที่ที่ติด
โอ้ อันนี้คือที่พักทั้งหมดนะคะ
กัมพูชาหลายๆพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษอุบลราชธานีก็ดีตอนนี้ในส่วนของหน่วยเลือกตั้งไม่มีปัญหาอะไรเลยเท่าที่รายงานข่าวมา
บ้านค่อย บ้านค่อยยังมีพื้นที่อีกเยอะดูอันนี้คือต้นกล้วย
ครับก็คาดหวังว่าจะเป็น
พักพิงได้
นี้จนเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง
อืม พื้นที่จัดงานถึงตรงนี้เลย